อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 273 ซงหยวน ฉินเฟิงก้าวขึ้นไปบนรถบัสหน้าจอบนรถกำลังฉายแผนที่ตำแหน่งของกองทัพสัตว์ร้าย ซึ่งถูกสังเกตการโดยโดรนให้ผู้คนในรถรับชม กองทัพสัตว์ร้ายนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่โตอะไร ส่วนมากเป็นเลเวล G เรื่องนี้พอเข้าใจได้เพราะยังไงสอาณาเขตบริเวณนี้ก็เป็นสถานชุมชนที่ค่อนข้างปลอดภัย ดังนั้นเลเวลของสัตว์ร้ายเลยไม่สูงมากนัก อย่างไรก็ตามท่ามกลางกองทัพสัตว์ร้ายกลับปรากฏตัวตนของระดับราชันขึ้นอย่างกระทันหัน นี่เองคือเหตุผลที่ขอกำลังสนับสนุนเร่งด่วนจากผู้ใช้พลังในสถานชุมชน พอเลเวล F ได้ยินข่าวนี้ก็เลยพากันเข้าร่วม เพราะระดับราชันเป็นอะไรที่ยากนักจะพบเจอ รถบัสยังไม่ทันเต็มคันนั่งกันได้แค่10 กว่าคนเท่านั้น แต่คนขับเหมือนจะรอไม่ไหวอีกต่อไปสตาร์ทเครื่องทันที รถบัสซิ่งไปตลอดทางมีกระทั่งหน่วยลาดตระเวนช่วยปิดถนน มันจึงสามารถขับเคลื่อนไปได้โดยไร้อุปสรรค ไม่ถึง 15 นาทีก็ออกจากสถานชุมชนฮั่นจวนโกขับตะลุยอย่างบ้าคลั่งในทุ่งล่า 10 นาทีต่อมาบนรถบัสก็ได้ยินถึงเสียงปืนและเสียงของผู้ใช้พลังมากมายที่กำลังต่อสู้และล่าถอย ปัจจุบันกองทัพสัตว์ร้ายได้เข้าใกล้พื้นที่เพาะปลูก แต่ก็ยังเหลือตำแหน่งป้องกันเล็กๆคอยขัดขวางเอาไว้ ฉินเฟิงและคนอื่นๆลงจากรถอย่างรวดเร็ว มองไปยังกองทัพสัตว์ร้ายบนทุ่งล่า เป็นฝูงหมาป่าเทา หมาป่าเทาตัวใหญ่นั่นน่าจะเป็นนายพลสัตว์ร้าย ส่วนตัวขนสีขาวเด่นน่าจะเป็นระดับราชัน โอ้สวรรค์มีศัตรูแข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ เลเวล F อย่างพวกเราจะเอาอยู่ไหมนะ แม้หลายคนจะเริ่มโวยวายแต่ก็กระโจนเข้าสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว เพียงแต่กองทัพสัตว์ร้ายหนาแน่นเกินไป พวกเขาเองก็หวาดกลัวเหมือนกันทำได้แต่ฉวยโอกาสโจมตีแล้วถอยกลับมา ไม่นานผู้ใช้พลังเลเวล F คนอื่นๆก็ทยอยกันเข้ามาสมทบ คราวนี้มีสองคนลงจากรถสายตรวจสวมใส่ชุดลาดตระเวนที่ต่างออกไปของสถานชุมชนฮั่นจวนโก เห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นระดับหัวหน้าสาขา ราชันสัตว์ร้ายให้พวกเรารับมือเอง พวกคุณไปจัดการทางอื่นเถอะ ขณะกล่าวหนึ่งในหัวหน้าสาขาพลันวาดมือปลดปล่อยรังสีแสงออกไป และรังสีแสงที่ว่าเป็นสีม่วง ที่แท้เขาก็เป็นผู้ใช้ ability สายฟ้า กระแสสายฟ้ากระพริบไหวพุ่งตกลงบนร่างของราชันหมาป่า วูมร่างราชันหมาป่าวูบไหวหลบเลี่ยง ability สายฟ้า ทว่าสัตว์ร้ายตัวอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังมันไม่ได้มีทักษะการหลบหลีกที่ดีเท่า ทั้งหมดถูกสายฟ้าช็อตเข้าใส่สิ้นใจร่วงลงกับพื้น เร็วเข้าช่วยฉันตรึงเจ้าสัตว์ร้ายตัวนั้นเอาไว้ทีผู้ใช้ ability สายฟ้าร้องตะโกน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง หัวหน้าสาขาอีกคนกล่าวพุ่งเข้าชาร์จฝ่าดงหมาป่าเทาเลเวล G อย่างรวดเร็ว พวกมันไม่ใช่คู่มือเขาแตกกระเจิงไปคนละทิศทาง เพราะเขาคือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F6 แค่การกำจัดพวกสัตว์ร้ายเลเวล G นะไม่คณามือเลย อย่างรวดเร็วอีกฝ่ายก็สามารถบุกถึงตัวราชันสัตว์ร้ายได้ขัดขวางพัวพันสร้างโอกาสให้ผู้ใช้สายฟ้าโจมตีได้บ่อยครั้งการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดส่วนชินเฟิงเขามิได้โจมตีมั่วซั่วเนื่องจากหากตนลงมือสถานะผู้ใช้พลังเลเวล E จะถูกเปิดโปงทันทีโชคยังดีที่ฉินเฟิงไม่ต้องรอนานเกินไปรถอีกคันก็มาถึงและส่งผู้ใช้พลังลงปรากฏวัยรุ่นที่ย้อมผมเป็นสีแดงเพลิงกระโดดลงจากรถ ดูจากใบหน้าคาดว่าน่าจะอายุราวๆ 17-18 ปีบนหน้าอกติดตราผู้ใช้พลังเลเวล F5 เป็นซงหยวน ฉินเฟิงกับซงหยวนอยู่ใกล้กันมากพออีกฝ่ายลงจากรถและได้เห็นราชันหมาป่า ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายสดใสทันทีถือว่าเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆระหว่างทางก็แล้วกันเขาเอ่ยในสิ่งที่คิดโฉบกายไปข้างหน้า แม้บนอกจะติดตราเลเวล F5 แต่พลังของซงหยวนที่แสดงออกมาอยู่ในเลเวล F7 อย่างเห็นได้ชัด ละลายโลหิตซงหยวนง้างแขนเผชิญหน้ากับราชันหมาป่าและฟาดมันด้วยฝ่ามือตบเข้าใส่กระดูกสันหลังศัตรู อย่างไรก็ตามด้านหลังของราชันหมาป่ากลับไม่ส่งเสียงกริกแต่อย่างใด ทว่าปรากฏรอยประทับฝ่ามือเปื้อนเลือดขึ้นแทนพริบตานั้นเอวของราชันหมาป่ากลายเป็นอ่อนยวบราวกับไม่มีกระดูก นี่คืออำนาจอันแข็งแกร่งของเทคนิคฝ่ามือละลายโลหิต แล้วราชันหมาป่าเทาส่งเสียงโหยหวนน่าเวทนาซงหยวนฟาดฝ่ามืออีกครั้งคราวนี้ตบลงบนศีรษะของราชันหมาป่าเฮียรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดประทับลงไป วินาทีต่อมาตามหูตาจมูกปากของราชันหมาป่าก็ทะลักไปด้วยเลือดมันหมดลมหายใจไปโดยสิ้นเชิง ราชันหมาป่าเทาจบชีวิตลงอย่างไม่ยุติธรรม หัวหน้าสาขาหน่วยลาดตระเวนผู้ใช้ ability และผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ เมื่อเห็นภาพนี้ก็ตกตะลึงหันไปมองซงหยวนในแววตาฉายชัดถึงร่องรอยของความยำเกรง น้องชายคนนี้ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณของหน่วยกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ซงหยวนกลับไม่เหลียวมองเขาเลยเพียงยื่นมือข้างหนึ่งไปทางตำแหน่งหัวใจของราชันหมาป่าและฉั่วแทงเข้าไปเลือดไหลทะลักหยิบแก่นพลังงานของราชันหมาป่าออกมา เก็บใส่พื้นที่มิติของตนอย่างรวดเร็ว หัวหน้าสาขาหน่วยลาดตระเวนยิ้มแห้งเอ่ยขัดทันที เฮสหายก่อนที่คุณจะมาพวกเราต่อสู้กับราชันหมาป่าตั้งนานถึงแม้ว่าตอนท้ายคุณจะเป็นคนฆ่ามันแต่รางวัลอย่างไรก็สมควรจะแบ่งเท่าๆกันสิ่งที่คุณทำมันจะไม่เกินไปหน่อยหรอปรากฏกริดขึ้นในมือของซ่งหยวนดูคล้ายกับมีดที่มีไว้ใช้ชำแหละวัตถุดิบโดยเฉพาะระหว่างนั้นเองซงหยวนก็เงยหน้าขึ้นมองผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเอ่ยเย้ยหยันว่า กระจอกถึงขนาดนี้ยังมีหน้ามาขอแบ่งสินสงครามจากฉันอีกอย่างนั้นหรือ แววตาของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณสะท้อนถึงความโกรธถลึงตาใส่ซงหยวน ไอ้หนูแกว่าไงนะอีกฝ่ายดูเหมือนจะมีเลเวลสูงกว่าซงหยวนขั้นหนึ่งแม้ใบหน้าของซงหยวนจะดูเด็กมากแต่มันก็ไม่สามารถหยุดความต้องการที่คิดจะมอบบทเรียนให้ไม่ได้ รู้หรือเปล่าว่าที่นี่คืออาณาเขตของใครไอ้หนูแกกล้าลามปามได้อย่างไรเป็นเด็กดีแล้วเอาของออกมาดีกว่า ไม่อย่างนั้นคงรู้นะว่าจะเป็นยังไง คิดจะสั่งสอนฉันมั่นใจแล้วหรอซงหยวนยิ้มหยันไม่รั้งรอใดๆกระแทกฝ่ามือของไปเบื้องหน้าทันที แต่ฝ่ามือนี้มิได้เร็วอะไรมากมายนัก ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเห็นฝ่ามือของอีกฝ่ายก็บังเกิดความหวาดกลัวขึ้นในจิตใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วฝีมือที่ซงหยวนแสดงออกมาเมื่อครู่มันร้ายกาจจริงๆ อย่างไรก็ตามตัวเขาเองก็ไม่ต้องการยอมพ่ายแพ้ใครเล่าจะยอมให้ถูกเด็กข่มกำลังภายในถูกควบรวมสีหน้าของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณฉายแววดุร้ายตะปบฝ่ามือสวนกลับไป เฮียสองฝ่ามือปะทะกัน รอยยิ้มเย็นผุดขึ้นบนมุมปากของซงหยวนยิ้มค้างไว้อยู่อย่างนั้น และที่แปลกยิ่งกว่าคือดวงตาของเขาเวลานี้แปรเปลี่ยนเป็นสีเลือด หัวโน่ลาดตระเวนส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาภายในฝ่ามือลามไปถึงแขนของเขา กระดูกถูกละลายจนหมดสิ้นเส้นลมปราณถูกสลายมัดกล้ามกลายเป็นเนื้อเหลว ในชั่วพริบตาเดียวมือของเขาก็เหี่ยวกลายเป็นลูกบอลกลมๆขณะเดียวกันแม้ฝ่ามือของอีกฝ่ายจะถูกหยุดเอาไว้ได้แล้ว แต่ซงหยวนกลับไม่มีความคิดที่จะปล่อยคนที่กล้าหาเรื่องเขาไปง่ายๆจริงสิวันนี้ฉันยังไม่ได้ฝึกซ้อมดูดเลือดเลยที่นี่เองก็มีคนอยู่มากพอดี งั้นใช้พวกเขาทั้งหมดเป็นกระสอบทรายไว้ฝึกฝนเลยก็แล้วกันซูหยวนวาดมือออกไปอีกครั้งคราวนี้เล็งตรงหัวของผู้ใช้วรยุทธโบราณ ในเวลาเดียวกันเงาของบุคคลคนหนึ่งปรากฏขึ้นทันใด ชุดคลุมสีดำภายในเป็นชุดต่อสู้เปล่งประกายสีเงิน มองเพียงแวบเดียวก็สามารถบอกได้ว่ามันทำมาจากวัตถุดิบระดับราชันสัตว์ร้าย สองมีดสั้นสีดำโฉบออกจากใต้ชุดคลุมกวาดไขว้กันในท่วงท่ากันไกลตรงเข้าหาลำคอของซงหยวน คนผู้นี้มิใช่ใครอื่นเป็นฉินเฟิง เฮ้ยซงหยวนอุทานตกใจท่วงท่าโจมตีแปรผันอย่างรวดเร็วโฉบกายเบี่ยงวิถีโจมตีศัตรู รังสีแสงสีเลือดผุดจากฝ่ามือเขาพ่นเข้าใส่ฉินเฟิง วินาทีต่อมาแสงสีเลือดพลันเปลี่ยนแปลงควบรวมเป็นโล่หมอกกำลังภายในเพื่อหยุดยั้งกำลังภายในของศัตรูทันที ทว่ากำลังภายในของฉินเฟิงน่ะมหาศาลมากกำลังภายในโลหิตที่อีกฝ่ายพ่นออกมาจะไปสู้ได้อย่างไร ไม่มีเวลาให้ศัตรูได้ทันตอบโต้ ฉินเฟิงอาศัยพละกำลังกายและความเร็วของเขาแทงมีดสั้น ทะลวงโล่กำลังภายในปักลงบนอกของซงหยวนทันที อุได้ยินเพียงเสียงเบาๆแต่การเคลื่อนไหวของซงหยวนหยุดชะงักไปทันใด เจ้าตัวก้มลงมองมีดสั้นบนหน้าอกตนด้วยความเหลือเชื่อ เพราะจุดที่แทงเข้ามาหากโดนจังๆย่อมตายอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนที่ 274 การตายของนายน้อยในทุ่งล่าซงหยวนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูล เริ่มฝึกฝนและวางรากฐานตั้งแต่พลังวรยุทธ์โบราณของตนยังไม่ตื่นขึ้น พออายุ10 ขวบก็สามารถสังหารคนอายุ19 ปีได้เขาฝึกฝนทักษะแปรผันเลือดจนได้ครอบครองฝ่ามือโลหิต แต่ไม่คาดคิดเลยว่าวันนี้ในปัจจุบันจะต้องมาตกตายลงอย่างกระทันหัน ภายใต้น้ำมือของใครก็ไม่รู้ทั้งยังเป็นในสถานชุมชนที่เล็กและอ่อนแอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือดของซงหยวนพยายามเพ่งมองอีกฝ่ายอย่างไม่ยินยอม แกเป็นใครกันออกเพียงซงหยวนขยับปากเลือดก็ทะลักออกมา เขาคว้าข้อมือของฉินเฟิงแต่กลับไม่อาจผลักดันกำลังภายในนี้ได้เลย ทักษะลับกลืนดารา ฉินเฟิงดูดซับกำลังภายในของซงหยวน แม้ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายจะอยู่ในเลเวล F ซึ่งมันช่างน้อยนิด แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเขาไม่อยากทิ้งให้มันเสียของ ปัจจุบันซงหยวนไร้ซึ่งกำลังที่จะต่อกรกับความตาย แกอยากรู้ว่าฉันเป็นใครคนที่แกฆ่าไปมีตั้งมากมายจะไปจำศัตรูของตัวเองได้ยังไง ฉินเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ภายในจิตใจย้อนนึกไปถึงความทรงจำในชีวิตก่อนหน้า ช่วงเวลานั้นวันเวลาหลังจากฉีดยากระตุ้นก็ล่วงเลยมากว่า3 ปีแล้ว ฉินเฟิงอายุได้19 ปีมากไปด้วยประสบการณ์ต่อสู้ ทั้งยังออกเดินทางท่องไปทั้งเหนือจรดใต้จนในที่สุดก็มาถึงเลเวล E อาจกล่าวได้ว่าช่วงเวลานั้นเขาได้หลุดพ้นจากเงามืดของห้องทดลองไปแล้ว มีกระทั่งคู่หูและกลุ่มพันธมิตร เคยสัญญากันว่าจะก้าวขึ้นสู่เลเวล D แล้วไปออกรบในแนวหน้าพร้อมกัน แต่สุดท้ายระหว่างภารกิจคุ้มกันการขนส่งเขาดันได้พบกับซงหยวน ผลลัพธ์คือทั้งกลุ่มของฉินเฟิงกว่า300 คนและคู่หูที่ร่วมต่อสู้ฟันฝ่ากันมา ตายลงอย่างน่าอนาถ ฉินเฟิงเองก็ถูกอีกฝ่ายโจมตีด้วยฝ่ามือเช่นกัน โดนฟาดเข้าที่หน้าอกสิ้นท่าในลมหายใจเดียว อย่างไรก็ตามเนื่องจากในกองคาราวานมีผู้เสียชีวิตมากเกินไป แม้พลังพิเศษดูดกลืนของเขาในอดีตจะหลงเหลือความสามารถเพียงเศษ1/10ก็ตาม เนื่องจากมีคนตายเยอะมากๆมันเลยช่วยดูดพลังงานโดยรอบช่วยชีวิตฉินเฟิงเอาไว้ ทำให้เขารอดตายมาได้อีกครั้ง เพียงแต่ต้องกลายเป็นคนที่แบกรับพลังงานของสหายทั้ง300ชีวิตเรื่องคราวนั้นทำเอาฉินเฟิงเกือบแทบบ้า นามซงหยวนเกรงว่าจะหนึ่งในบุคคลที่โหดร้ายที่สุดในโชคชะตาของฉินเฟิง เป็นการดำรงอยู่ที่ไม่มีวันจะลืมเลือนไปจากความทรงจำ ฉินเฟิงแทบรอไม่ไหวที่จะสังหารมัน แต่ก่อนจะเกิดใหม่เขาไม่มีทางแก้แค้นด้วยตนเองได้เลย เพราะพัฒนาการของซงหยวนก้าวกระโดดเกินไป กว่าฉินเฟิงจะมาถึงเลเวล A ซงหยวนก็ห่างไกลจากเลเวล A ช่วงต้นแล้ว ทั้งยังเป็นหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในเลเวล A เช่นเดียวกับหลุยหมิงที่ในอดีตเป็นผู้ครอบครองทักษะลับกลืนดารา ไอ้สองตัวนี้คือปีศาจร้ายที่ทำแต่เรื่องชั่วช้าไม่อาจให้อภัย เป็นปีศาจร้ายที่ครอบครองอำนาจชนิดสามารถฆ่าล้างคนทั้งโลกได้ อย่างไรก็ตามในชีวิตมันแตกต่างออกไป ซงหยวนยังไม่แข็งแกร่งถึงขั้นนั้น อีกทั้งปัจจุบันต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับตระกูลซง ฉินเฟิงก็ไม่หวาดเกรง แต่ฉินเฟิงคงไม่รู้ว่าหลังจากการสังหารของตนในวันนี้ ผืนดินจะลุกเป็นไฟ ในแววตาของฉินเฟิงฟุ้งไปด้วยเจตนาฆ่าแต่ด้วยหน้ากากที่สวมใส่เลยเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะมองเห็น เวลานี้กำลังภายในของซงหยวนถูกพรากออกไปจนหมดสิ้น กระทั่งหัวใจยังถูกแทงทะลุ แขนที่คว้าจับข้อมือของฉินเฟิงไร้ซึ่งกำลังสนับสนุน สุดท้ายร่วงตกลง ฉินเฟิงกระชากมีดสั้นเลือดสาดกระเซ็นออกมา ซงหยวนที่ไร้ซึ่งสิ่งใดคอยพยุงร่วงลงกับพื้น กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป ไม่มีใครทันได้ตอบสนอง ในเวลานั้นเองเสียงคำรามดั่งคลื่นโซนิกบูมพลันถูกกวาดเข้ามา หยุดมือ ห่างออกไปจากกองทัพสัตว์ร้ายกิ่งไม้ขนาดใหญ่ถูกย่ำหักร่วงตกจากต้น แรงกดดันของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E กวาดเข้าปกคลุมฝูงชน หากเหล่าผู้ใช้พลังยังแทบทนไม่ไหว แล้วจะนับประสาอะไรกับฝูงหมาป่าเทาที่ราชันของพวกมันตายแล้ว ทั้งหมดแตกกระเจิงหลบหนีด้วยความหวาดกลัว เพียงแต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าในที่แห่งนี้ จู่ๆจะมีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E โผล่มาอย่างกระทันหัน ซึ่งสำหรับผู้ใช้พลังในสถานชุมชนฮั่นจวนโก เลเวล E คือระดับนายพล อาจเรียกได้ว่ามีสถานะเดียวกันกับผู้ว่าการเขต เป็นการดำรงอยู่ที่น่าหวาดกลัว ยิ่งไปกว่านั้นตัวตนสุดแกร่งที่ว่ากำลังอยู่ในความเดือดดาลสุดขีด เร่งทะยานเข้ามายังจุดที่เกิดการนองเลือด ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณโฉบเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ จากระยะไกลแค่ 4-5 วิก็มาถึงแล้ว นายน้อย ชายคนนั้นคุกเข่าลงพยุงซงหยวนด้วยแววตาที่ตื่นตระหนก แต่กลับพบว่าเลือดที่ทะลักออกมาจากหัวใจของอีกฝ่ายไม่สามารถหยุดได้ ทั้งยังไร้ซึ่งลมหายใจ ตายไปแล้ว แบบนี้ต่อให้เรียกเทพเซียนมารักษา คงไม่สามารถช่วยเหลือได้ เจ้า ชายคนนั้นสะบัดหน้าขึ้นอย่างแรง จดจ้องมายังฉินเฟิงด้วยความโกรธแค้น ถึงตอนนี้ใบหน้าของเขาจึงค่อยปรากฏสู่สายตาของฝูงชน อายุประมาณ 50 ปีเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณในเลเวล E5 มีสีหน้าดุร้าย ที่เด่นชัดคือรอยแผลเป็นจากแก้มลากยาวลงมาถึงคอ ใบหน้าของชายคนนี้ทำให้คนอื่นๆกลายเป็นแข็งค้าง ติดติดติดวินาทีนั้นเองอุปกรณ์สื่อสารของหลายคนก็เกิดการสั่นสะเทือน กวาดตามองเพียงแวบเดียว พวกเขาก็ทราบว่าเป็นเพราะอะไร นั่นผู้ดูแลตระกูลทรง หัดอาชูราจางเหวินหนึ่งในอาชญากรหลบหนีเลเวล E ในหัวใจของผู้คนฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัวภายใต้แรงกดดันของจางเหวินทั้งหมดยากที่จะขัดขืน กระทั่งคืบคลานหลบหนียังแทบเป็นไปไม่ได้ จู่ๆคนเช่นนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นทั้งยังเปล่งเสียงเรียกคนในอ้อมแขนว่านายน้อยสายตาของทุกคนเบนตกลงบนศพคนที่เพิ่งตายไปที่แท้ก็เป็นคนของตระกูลทรง นายน้อยตระกูลทรงตายลงที่นี่ต่อหน้าพวกเรา ซวยแล้วเขาต้องฆ่าพวกเราทั้งหมดแน่ๆเลย สำหรับคนจากกองกำลังมืดหากฝ่ายตนสูญเสียเพียงหนึ่งจะระบายความแค้นกับทั้งตระกูลของผู้ที่กระทำฝั่งตน บางทีอาจถึงขั้นล้างชุมชนก็ยังเป็นไปได้ ในขณะที่เหล่าฝูงชนในปัจจุบันที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อกรกับจางเหวินได้ ในตอนนั้นเองทั้งหมดเบนมองไปยังฉินเฟิงด้วยความไม่พอใจต้องโทษไอ้บัดซบนี่ที่สร้างปัญหาให้พวกตน เจ้าหนูต่อให้แกอยากจะตายวันนี้ก็อย่าหวังเลยว่าจะตายได้ฉันจะทรมานแกชนิดที่ว่าแกจะต้องร้องขอความตายทั้งร่างของจางเหวินลุกท่วมไปด้วยความโกรธครั้งนี้เขาติดตามมาคุ้มกันนายน้อยเข้าสู่สุสานเทพสงครามและเนื่องจากเป็นคำขอของนายน้อย เขาจึงไม่คอยพิทักษ์อยู่ข้างกายไม่ต้องกล่าวถึงอำนาจของทักษะแปรผันโลหิตที่หากนายน้อยใช้มันต่อให้ศัตรูเป็นเลเวล F9 ก็ไม่อาจต่อกรได้ดังนั้นเขาเลยวางใจ แต่จู่ๆไอ้สารเลวนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ใช้แค่มีดเดียวไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสามารถแทงนายน้อยทรงหยวนได้หากไม่จับตัวฉินเฟิงกลับไปจางเหวินเองก็ไม่รู้จะอธิบายกับทางตระกูลทรงอย่างไรดี แต่ต่อให้จับตัวมันไปผลลัพธ์ก็คงเลวร้ายไม่ต่างกัน จางเหวินยิ่งนานก็ยิ่งรู้สึกเกลียดฉินเฟิงเขาแทบทนรอไม่ไหวที่จะหักกระดูกอีกฝ่ายร้องขอความตายก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะแต่คนที่จะร้องน่ะมันไม่ใช่ฉัน ว่าจบอักษรรูนมืดก็พวยพุ่งขึ้นรอบตัวเขา ก้าวแห่งหมอกท่าร่างพูดพราย ฉินเฟิงขยับกายวูบไหวหลงเหลือเพียงภาพเบลอ ทั้งคนทั้งร่างขยับกายไปมาราวกับสัมภเวสีดูน่าหวาดกลัวทั้งยังปลดปล่อยเจตนาฆ่าออกมา ฉินเฟิงพรวดเข้ามาจางเหวินกล้าดียังไงจางเหวินโกรธจนมิอาจควบคุมความโกรธต่อไปได้เขายกมือขึ้นฟาดออกไปต้อนรับฉินเฟิง ฝ่ามือละลายโลหิตแม้จางเหวินจะเป็นแค่คนรับใช้ตระกูลทรงอีกทั้งกระบวนท่านี้ยังไม่ทรงพลังเทียบเท่ากับของทรงหยวน แต่มันอัดแน่นไปด้วยกำลังภายในอันน่าหวาดกลัวฝ่ามือละลายโลหิตที่ปล่อยออกมาจึงก่อปฏิกิริยาราวกับพายุเลือดเพียงมองก็บอกได้ทันทีว่าภายใต้ฝ่ามือนี้ฆ่าชีวิตมนุษย์มามากมายเท่าใด ฝ่ามือใหญ่ประทับเข้าใส่ใบหน้าเขาฉินเฟิงไม่คิดต้านทานโฉบกายหลบเลี่ยงท่าร่างภูตพรายในปัจจุบันเปิดใช้งานอย่างแท้จริงแล้วก่อนหน้านี้ทุกเวลาที่ฉินเฟิงใช้ท่าร่างภูตพรายเขามักจะหวาดเกรงว่าคนอื่นๆจะตระหนักได้ถึงรูนมืดของตนเลยไม่กล้าใช้จนเกินขอบเขตแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปทั้งร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ การเคลื่อนไหวมีเอกลักษณ์และโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งต่อให้คนรู้จักมาเห็นก็คงไม่มีใครสงสัยว่าเขาคือผู้ว่าการจากสถานชุมชนเฟิงหลีที่มีชื่อเสียงโด่งดังเพราะสำหรับท่าร่างก้าวแห่งหมอกในบรรดาผู้ใช้วรยุทธ์โบราณถือเป็นท่าร่างธรรมดาทว่าเมื่อฉินเฟิงนำมาปรับแต่งใช้ควบคู่ไปกับรูนมืดมันย่อมไม่ธรรมดาร่างกายพร่าเลือนดูงนเงียนโฉบกายอ้อมวนไปข้างกายจางเหวินมีดสั้นพุ่งเป้า เตรียมเจาะเข้าใส่เอวและหน้าท้องของจางเหวินในมุมมองแปลกตา ว่องไวเป็นอย่างมากจางเหวินตกตะลึงด้วยความเร็วดังกล่าวนี้จางเหวินจะต้องถูกแทงอย่างแน่นอนแต่แล้วพอใช้สมองคิดเพียงครู่จางเหวินก็ตัดสินใจรับคมมีดของฉินเฟิงโดยตรงขณะเดียวกันก็ยกฝ่ามือและฟาดสวนกลับไป เขาไม่คิดป้องกันตั้งใจแลกหมัดต่อหมัดตาต่อตาฟันต่อฟัน